ขณะนี้สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีน้ำไหลเข้าท่วมอำเภอเมืองเป็นบริเวณกว้างเบื้องต้นมีพื้นที่ประสบอุทกภัย แปด อำเภอค่ะ โดยที่จังหวัดปัตตานีปริมาณน้ำจากจังหวัดยะลาและจังหวัดนราธิวาสไหลผ่านอำเภอกระเพาะสายบุรียะรังแม่ลานหนองจิกและอำเภอเมืองก่อนไหลลงสู่อ่าวไทยทำให้เขตอำเภอเมืองมีน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างปริมาณน้ำสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเบื้องต้นมีพื้นที่ประสบอุทกภัย แปด อำเภอมีโรงเรียนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำถูกน้ำท่วมต้องหยุดการเรียนการสอน ยี่สิบสี่ โรง ขณะที่ชาวบ้านตำบลปะกาฮารังต้องนำรถยนต์รถจักรยานยนต์และทรัพย์สินอื่นมาไว้บนถนนหลังบ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูงจนต้องใช้เรือในการเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านพื้นที่ดังกล่าวถูกน้ำท่วมทุกปีชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไข ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังคงทรงตัวท้องฟ้ามืดครึ้มและมีฝนตกตลอดทั้งวันทำให้คลองสูงกว่าเมื่อวานนี้ขณะที่บางจุดน้ำได้เอ่อล้นเข้าท่วมบ้านเรือนเทศบาลนครหาดใหญ่ต้องเร่งสูบน้ำออก ด้านจังหวัดพัทลุงนายวินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมเหล่ากาชาดนำเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่บ้านปลายนาหมู่ที่ หก ตำบลนาโนดอำเภอเมืองจำนวน ห้าสิบ ครอบครัวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ขณะที่สำนักการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดได้ประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ สิบสอง ตำบล หก อำเภอประกอบด้วยอำเภอควนขนุนศรีนครินทร์ป่าพยอมป่าบอนศรีบรรพตและอำเภอเมือง ส่วนการให้ความช่วยเหลือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยรับผิดชอบดูแลภาพรวมและเร่งบรรเทาความเดือดร้อนผู้ประสบอุทกภัย ส่วนที่จังหวัดยะลาเจ้าหน้าที่ศูนย์การบินทหารบกพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและทหารกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าเข้าเก็บกู้ซากเฮลิคอปเตอร์แบบเบล สองศูนย์หก ที่ลงจอดฉุกเฉินในสวนยางพาราบ้านปอเยาะหมู่ที่สี่ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาโดยแยกเครื่องยนต์และใบพัดออกจากตัวเครื่องขึ้นรถเทรลเลอร์นำกลับไปยังค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีเพื่อตรวจหาสาเหตุ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสประชาชนที่อาศัยตามแนวชายทะเลเดือดร้อนอย่างหนักหลังได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินนั้นเสียหายจำนวนมากติดตามรายงานจากคุณโสริยาสาเล็บครับรายงานจากจังหวัดนราธิวาส
ความเสียหายของบ้านหลังนี้ค่ะเป็นความเสียหายที่เกิดจากภาวะน้ำทะเลหนุนที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านบาเคตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะซึ่งพื้นที่บ้านบาเคนี้เป็นพื้นที่ติดแนวชายทะเลบ้านทอนเกือบทั้งหมดและความเสียหายจากภาวะน้ำทะเลหนุนที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ค่ะ ชาวบ้านในพื้นที่บ้านบาเคเล่าว่าน้ำทะเลได้หนุนสูงเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาของวานนี้โดยในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่รุนแรงมากที่สุดน้ำทะเลและลมที่กระโชกแรงสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนบริเวณดังกล่าวเป็นวงกว้างรวมถึงมีบ้านเสียหายทั้งหลังรวมแล้วอีกสองหลัง หลังจากน้ำทะเลหนุนสูงชาวบ้านในพื้นที่ต้องทำการอพยพไปอาศัยตามสถานที่ที่ทางอบต.โคกเคียนจัดให้ทั้งบริเวณสำนักงานอบต.โคกเคียนและมัสยิดบ้านบาเค
ตกใจ แล้วก็ ตื่นตระหนกเหมือนกันค่ะเพราะน้ำขึ้นเยอะมากไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนค่ะ
Takut. Habis lama takut. Lari kereta tu dah.
ครับในปีนี้ครับไม่เคยเจอลักษณะที่ว่ารุนแรงที่เกิดมาทางที่ผ่านมาปกติก็ไม่แรงขนาดนี้ครับปีนี้ก็หมดผ่านบ้างเลย แต่ในสองสองปีนี้ครับกินมากที่สุดเลยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนมาก
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นายณัฐพงศ์สิริชนะผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเร่งให้ความช่วยเหลือกับประชาชนโดยเฉพาะการเข้าไปซ่อมแซมที่อยู่อาศัยรวมถึงสำรวจทรัพย์สินที่เสียหายที่เกิดขึ้น
แต่ว่าเนื่องจากน้ำทะเลมันขึ้นเร็วมากในตั้งแต่ช่วงสี่โมงห้าโมงแป๊บหนึ่งพอจนช่วงทุ่มกว่าๆสองทุ่มเนี่ยก็ขึ้นสูงบางจุดเนี่ยขึ้นน้ำท่วมถึงคอนะครับซึ่งทางท่านปลัดจังหวัดท่านรองผู้ว่าเองก็ต้องเข้าไปบัญชาการนะครับเอาเชิญออกมาบางคนก็ยังไม่ยอมออกมาเนื่องจากเกรงจะห่วงทรัพย์สินนะครับเราก็ต้องบอกว่าขอให้รักษาชีวิตไว้ก่อนนะครับ
ขณะที่บริเวณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศเจ้าหน้าที่ยังคงทำการบรรจุสิ่งของพระราชทานจากคลังเก็บของพระราชทานพระตำหนักทักษิณราชนิเวศสำนักราชวังอย่างต่อเนื่องซึ่งในวันนี้ได้ส่งสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีและจังหวัดยะลาด้วย ขณะที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสภาพรวมทั้ง สิบสาม อำเภอยังคงมีน้ำท่วมขังโดยในพื้นที่ของอำเภอสุขิรินยังคงมีดินโคลนถล่มเนื่องจากปริมาณฝนที่ยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดินบนเทือกเขาไม่สามารถรับน้ำได้สไลด์ลงปิดเส้นทางการจราจรสายสุขิรินยะลาโดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบและเคลียร์เส้นทางแล้ว อย่างไรก็ตามสำหรับสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสทางจังหวัดยังคงแจ้งเตือนจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ค่ะและทางจังหวัดเองก็ได้เชิญชวนให้ผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสชื่อบัญชีช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดนราธิวาสและนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัด